พี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นเอารถไถนาเดินตามขึ้นรถกระบะนะครับ พี่น้องครับ นี่มาเบิ่งเด้อ เพิ่นสิเอาขึ้นแบบใดพี่น้อง เพิ่นสตาร์ทแล้วมา นี่ละทางขึ้นเพิ่น เพิ่นก็สิเอาขึ้นรถกระบะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อวิธีการเอาขึ้นของเพิ่น มาแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ เอาขึ้นแบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาขึ้นได้แล้วนะครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย
อ้าว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ วิธีกลับบ้านนะครับพี่น้อง บ้านนี้วิธีการเอารถขึ้น